สบายดีมุน,นี้เน่สิภามาเห็ดอาหารเทศสเต็กโลโลอบสเตอร์มามาลงมือเห็ดกันเลยก่อนอื่นเขาก็มาต้มลอบสเตอร์ก่อนใส้ไฟแห้งต้มประมาณ5-7นาที หลังจากที่ซุกแล้วกับตักออกพักไว้ให้เย็นบัดที่นี้เรากำลัาแกะลอบสเตอร์เลยเนาะเอาแต่ซีน้นเวลาแกะกั็ระวังได้เนาะเพราะว่ากาบอบสเตอร์นะแข็งเนาะเคยบาดมือเธอหนึ่งเนาะต้องค่อยคอยแกะเนาะระวัง ก็จะหักหักออกแบบนี้เนาะแล้วก็จะใส้มิดตรัดซอยเอามิดตัดนิบนิบ,นบท่องอันซ่วงท่องแบบนี้เนาะแล้วก็พีพีเอาแล้วก็ดึงซี้นออกมา หลังจากที่เขาแก้อันด้ซี่ลอบสเตอร์แล้วเนาะ mm hmm. เขากลับมาซอยซอยตอนนัน้นคล้ายๆลูกเต่าแบบนี้เนาะ mm hmm. หลังจากที่เขาซอยแล้วเนาะ mm hmm. เขากระจะเอาไปปรุงรส mm hmm. จะใส่ครีมชีส พริกไทยแล้วก็เกลือแล้วก็ค้นผสมให้เข้ากันพักไว้ก่อนหลังจากนั้นห่ากับมาเกี่ยมมาสิ้นสเต็กสิ้นสเต็กนี่แม่น่ะจะทุบๆแผ่ออกแบบนี้เนาะเพื่อสิ้นเ่อหันสิได้อ่อนนุ่มนะนะนก่อนเ่าสิโลเ้ากับมัน ก็เจ้าห้องว่าจันไหนก็เอือบบ่ปรุงเครื่องเนาะหัยพริกไทยแล้วก็เกลือสองด้านเลยเดอ้อสิ้นเขาจะสิได้มีโรสซาเนาะเดี๋ยวหลังจากแล้วเฮาก็าเอาอล l สเตอร์หะนะันนอที่เฮาปรุงไว้ฮันมาใส่ เวลาให้ออกไซนเนาะกับแผพออกเรียบเรียบให้แบบอีเวนกันให้ทอกันแบบนี้เนาะจังโลสบายเนี่ยหลังจากนั้นเนาก็กโลเข้าไปเลยไส้ไม่กิ้มแคลเนาะเสียบไว้หรือว่าผาัยสีไส้เสือ้ออ่านวนลออนมดซีนหั่นก็นได้เนาะหลังจากนั้นเนาะก็เสียบไปดาาไส้น้ำมันมะก,กอกตัวนี้มันไส้ไฟแห้งดาาโรเดอร์ ด่าดพอห้ยสีนเขาเปลี่ยน 4, สีห้ยสีนเขาหอมอ่ะนะบดซุกดอกเนะดาะด่าห้ทัวมดทุกด้านล้นเนาะหลังจากที่เขาด่าดแล้วก็สิเอาไปอบต่ออีกเนาะจะใส่ไฟอบอยู่375องศาใส่เวลาอยู่าหา,าห5-6านาทีหรือว่าถ้าผู้ใดมากกินแบบว่ามีเดียมแร่สีปิ้งๆแดงนะก็ประมาณ15นาทีก็โอแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้เน่กินนั้นซุกแดกกันเลยใส่ประมาณสหนา,าทีหลังจากนั้นเ่ากระสีมาเห็ดซอสได้บัดนี่นะข้างบอให้ฮ้อนแล้วก็เอาเนยลงไปใส่กระเทียมกระเทียมบดหรือกระเทียมต่ำก็ได้เนาะใส่ลงไปแล้วก็ใส่ยาพาสลีพาสลีสดกระแหงดีเดอตัวนี้เน่บ่มีเน่กันเลยได้ใส่ายา uh, ตัวพาสลีแห้ง เ,เกี่ยวไปจนว่ากระเทียมเราหั่นเหลืองหอมเพื่อะเนาะหลังจากนั้นก็เอาไว้ข่าวใส่แล้วก็คนจนกว่ากินไว้ข่าวหั่นสิละลายออกเนาะใส่ไฟอ่ะแหง,แหงโรเดอร์หลังจากนั้นก็ปรุงรสพริกไทยแล้วก็ใส่ครีมลงไปหลังจากนั้นเทาก็เคี่ยวเนาะ พอนไฟลงแล้วก็เคี่ยวจนกว่ามันสีแห้งลงน้อยนึงให้เป็น,น,นอันอวดตัวแบบนี้นะเด uh. ็กก็ได้แล้วเนาะเอ๊ uh. สเต็กเขากับพร้อมแล้วมาบาดนี่ฮากับมาปาดเลย uh. อย่าลืมเอาไม้ออกเด้ uh. พอพะว่านี้เห็ดกลิ่นหลเถ่อเนาะบางเถ่อก็ลืมใส่ห้าอันอาออกแต่สี่อันสินะระวังเนาะเด็ก ตัวน,นี้ก็อยากอ่า overcook โพดเนาะอยากสุกเกินไปแต่ว่าแฟนเน่เพิ่นหมักแบบดีเลยเนาะทานเน่กินหั่นสิเฮดแบบว่าพิง้งพิงได้น้อยนึงเนาะันจังิ้นจังอ่อนหะนะแตตัวนี้ก็สิเสิร์ฟกับสลัดในหลังจากที่เขาจัดจานแล้วๆเนาะก็เอาซอสที่เขาอ่าเขี่ยวไว้หันเนาะมาลาดใส่เลย เมนูนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บเดอ้อลองเห็ดกินเบิงเนาะอาหารเทศโอเคคลิปนี้แน่ก็ไปก่อนนะ้ะแลวพบอกันใหมคลิปหนะ้าบ๊ายบาย